ตัวกันให้นี่เป็นเบาหวานกับไม่อินโว้ยเมื่อเช้านะ
มาเอามาให้
รถลาดแล้วจะแล้วแล้ว
อย่าเอาซื้ออันเบอร์โตนะหมามันมีกินเบอร์โตกันได้
มือละอันก็ดี
มือได้น่าไปให้หมาเอาไปให้หมา
ปากกยาปอกปอก
เอาสักขเบือมาหน่อย ป้าเมาคอยซักขเบียหน่อย
ที่ไม่ออกก็เมาเลย จีไก่
เอาซักเรือมาหน่อย
ทางโน้นขี้เมา อัน เขายังน่ะลงไปเอาตะวัดเขาว่าจะหันยาค่ะ ฮะ
นี่โอ้โหได้ขี้เหือมาจุกมันมาเนี่ย
ฮะปะย่า โอ้ย
เอาดักโก้มีจะเจอได้ไหน
เออ แต่งตัวแต่งตัวงามนะบอเอาวิดีโอได้เอาวิดีโอได้
เอาไปนั่งแม่เด้อนี่ตัวนี้
โอ้ยไปเขาเบิ่งในช่องเพิ่นเขาเปิดหน้าเปิดหน้าเปิดหน้า
อันนี้เขาก็
วิดีโอนี่ถ่ายวิดีโอ
เขาค่อยไปเห็นญี่ปุ่นแล้วแม่เด้อ
ฮะโอ้ยปีนี้น่ะไหวดูกระเท้ามากกระเท้า
บอก
เออ
ผ่านแน่ ผ่านน้อยแบบว่า
ไหวดูกระเท้าปีนี้นะ
คอยจะไปอัน
เออ
บอกเสื้อดีเสื้อดี
เออเสื้อน้ำผลไม้ตู้ ทุเรศไม่ได้ได้เสื้อน้ำเดี๋ยวมันมันเลอะได้ เออทุเรศนะเสื้อตั้งห้าอย่าไปย้ายเสื้อเดี๋ยว เออจัด
เอาผ้าเข้าเข้าไประว่างว่างเสื้อข้างนอกมันมีได้
วุ้นเพิ่นนี่เดสวุ้นเพิ่นน่ะ ฮะมีแล้ววุ้นเพิ่นนั่นถาดวุ้นเพิ่นน่ะ
เขาไปแล้วอย่างเขามาหัวมะพร้าวเขาคือมีเอา
เป้าถาดวุ้นเจ้านะ อะไรวะ เป้า ถาดวุ้นเจ้านะมีจะเสื้อบ่ บ่เออ เออ
ยังค่ะบอก
ดีกว่าว่า
พระเจ้าอันเท่ามันสลาด
สังคมรักประกันสังคมสังคมสู่ความสงบสุขร่มเย็น ที่สุดแล้วแม่อีหลี ครับผมเด้อ
เออ